อือหือ
อุ้ยขึ้นมาพี่อีกแล้วค่ะ
ป๊า ด
เป็นพี่ ดอกไงกราบก่อนกราบงามค่ะกราบงามกราบงาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ก็มาพบกับเอกับโนะเหมือนเดิมพิกัดไม้เก่าไม้เดิมเนาะ
จ้า จ้า
เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเนาะสาวเอ
จ้า
อ่าเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้ว
เก็บเห็ดตะไคร้จ้ะไป
เห็ดตะไคร้
เห็ดไคร้บ่ได้ทาย
โบโบได้ถ่ายโบคิดว่าสิ ถ่ายคลิปแล้วมานี่ก็
แล้วก็เห็ดกอแดงจ้า
เดินไปเดินมาเอ้ยมันหมาเนาะสาวเอเนาะ
จ้าหมานหมานเสย
แล้วแล้วยิ่งมาเจออะไรนะ
เห็ดละงูกเลี้ยงเจ้าหมู่หนึ่ง
เมนอุ้ยอดบ่ได้เฮ็ดคลิป
เมืองตะกามื้อนี้เอากระตาหน่อยมาพร้อมปกติสิเอาตะกะตาใหญ่มาเนาะ
เมน กระตาหมาน
จ้ามื้อนี้เอาตาหน่อยมา
นี่ เอาเปิดตรงนี้เลยหมูแลแหกหมานเนาะสาวเอเนาะ
เนาะจ้า
นี่
มามามื้อแรกแหกหมานจ้า
เห็ดละโงกเหลือง
เห็ดละงูกเลี้ยงจ้า
โอ้ย ตอนนี้เนี่ยไม่มีความพร้อมอะไรเลยอะ
เมียน
กะว่าแต่เข้ามาเอาแต่เห็ด
เห็ดไข่จ้า
เห็ดไข่เนาะ
จ้าเมียนจ้า
ยังไปยังมามันบ่ใช่แล้ว
ฟุกฟุก <laughs> อันบ่ได้ตั้งใจนี่หมานอีหลี
หมาน
อันมือใดตั้งใจย่างหาแท้ๆนี่บ่พอนี่ทุกคน
แมนจ้ะ
อันนี้เพิ่นเป็นเชื้อรา
ตะกร้าก็เอามาใบเดียว
จ้ากระตาน้อยพร้อม
เมื่อเช้าก็ได้เห็ดกอแดงเนาะสะเอ
จ้า
อืม
สวยๆงามๆจ้า
เต็มไม้เต็มมือแล้ว
จ้าหมานของแท้
พออีกแล้ว
หมานของแท้มันสิออกน้อยเดียว สวยๆจ้า
จ้า
อืมดอกนี้งามๆจ้า คือออกดอกเดียวเนาะ
บ่มีมูเนาะ
จ้า วันนี้วันนี้
ยังยัง
นี่ของค่ะ
ป๊าด
เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก็ได้
จักดอก เปิดดอกใหญ่ๆ
ไปเมืองอันนี้อีก
ใส่
ฟังคุณฟังคุณเห็นแล้วเสียงค่ะนี่ผมเนี้ยเป็นพี่
ป๊าดสัก
พี่
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่คนนี้เป็นก็พี่พี่ค่ะ
อุ้ยขอวางของก่อนแป๊บนึงสาวเอ๊ะใจเย็นๆ
นี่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 
อือหือ
อุ้ยขึ้นมาพี่อีกแล้วค่ะ
ป๊า ด
เป็นพี่ ดอกไงพี่อีก
ฟอนใส่ไป
พี่อีก
จะฟอนใส่ไป
ยังยังยังกราบก่อนกราบงามค่ะกราบงามกราบงามกราบงามไปเก็บน้ำกันนะจ้า
จ้าทุกคน
โอ้ยบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้ ได้เก็บเห็ดละงูกเมื่อวานนี่ก็จมอยู่เนี่ยว่าบ่ได้เก็บเห็ดละงูกน้ำเพิ่นแบบ
เมนเป็นมูเนาะ
เป็นหมู่จ้า
อือหือ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ข่อยก็บ่ทันได้เคลียร์ดิน ปาดตัวนี้
โอ้ ยอุ้ยหลุดไม้หลุดมือ
ตัวนี้
หลุดไม้หลุดมือจ้ะทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
เห็นจ้ะ เห็นบ่ แล้วอีกสองคน อู้ อู้ผู้นี้อีกตัวหนึ่ง เห็นไหม
อืม สวยสวย
งามจ้ะ
ทั้งสวยทั้งงามแล้วตอนนี้
แมน ตื่นเต้นตื่นเต้น เก็บทุกปีเก็บทุกมือก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็บ่เคยเก็บแบบ อืมจ้ะ มาจ้ะ
น้องขาวอุ้ยคอยมองไม่เห็นฝั่งนู้นสาวเอ๋ขอแพนกล้องแป๊บนึง
โอ้ขาว
มาด
ไม่เห็นบ่
บัว
เห็นแต่อันตุ้มนี่บ่
เมียน
เห็นแต่ตุ้มนี่บ่จ้า
สาวย่างมาแล้วก็ฝ่าวตั้งกล่องเลยแล้ว อืม
งามจ้ะ เอาแล้วละบัดที่นี่
มาแล้ว
มือบ่ได้ตั้งใจ
เมียน เอากระตาหน่อยมาพร้อม
มือบ่ได้ตั้งใจ มือบ่ได้ตั้งใจเอาแล้วจ้าทุกคน
เดี๋ยวเราสิว่าสิสิบ่ล้นตาได้จังได้กระตาเจ้าหน่อยเนาะ
ตาหน่อยๆนึงสิ โอ้
พลาดแล้วทุกคน
ย สาวเอนี่แล้วผาด เอากระตาหน่อยมา เก็บบ่ยางตัวเนาะ
เมียน
อืม
ไม่เป็นไรเรามีถุงเยอะ
อืม
นี่จิล้นตาแล้ว
ที่ลมตาอีหลีอีหลี
อืม
ในที่สุดและในที่สุดจ้า ที่สุดของที่สุดจ้า
นี่ เอาเอ๋ใจเย็นๆเด้อ
แต่อู้ขาเพิ่นบ่ติดขี้ดินเลยจ้า
ว้าว สวยสวย
งามงามงาม
ตัวเอเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ เร็วๆ
ถุงใส
เห็ดไข่
เฮ็ดไข่
โอ้บ่ได้มาเข้ามาเมื่อวานเนาะ
อันนี้ไอเพิ่นเป็นเพียซะ ให้เพิ่นอันนี้ไป โอ้โอ้สันสัน เดี๋ยวล่ะขาของตักอะไรนี้อืม
ใต้ใบไม้ก็มีเด้อนั่นน่ะ เห็นบ่
ว้าย โอ้โอ้โอ้
ออกมาออกมา
มันนี่ยัง
แล่นตำแต่เห็ดละโงกแล้วมื้อนี้
โอ้ บ่พร้อมบ่พร้อมนี่สุสิสิมาแบบบ่พร้อมซุมื้อเลยจ้ะ
สาวเอเราต้องเอาเห็ดระโงกใส่ถุงก่อนนะ
แม่นแม่นจ้ะ
เดี๋ยวมันสิบาน
แม่นสิเอาเห็ดตะไคร้ใส่ตะกร้าโอ้โอ้สั่น
อือหือ
โอ้โอ้ โอ้ย
สวยสวยสาวเอ
สวยจ้ะสั่น
ว้าย ถึงกับต้องต้องเอาอันตุมๆใส่ถุงก่อนเนาะสาวเอ
ว้าย ใส่ถุงจ้ะแม่นจ้ะ
ล่นแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
ดิ เห็ดระโงกเหลืองกับหมู่หนึ่งโอ้บ่แม่นหมู่หนึ่งติเนาะ หลายหมู่อยู่
หมู เห็ดระโงกเหลืองหมู่หนึ่งแหละแต่ว่ามันมันหมู่ใหญ่
หมู่ใหญ่
แม่นแม่น พูดงามๆเลยจ้ะ
สวยสวย
ไปจ้าระโงกเหลืองตูมหนึ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้สวยอยู่เด้อ อันนี้อีกสาวอีกก็ได้ตูมหนึ่งวาง
ไหน
นี่
ตูมหนึ่งเห็นนะ
ตะกี้ระโงกขาวจ้ะตะกี้บ่ได้ทาย
บ่ได้ยางนำกันเนาะ
ยาง แม่นจ้ะ
ว้าวเห็ดกอแดงงามๆสาวเอ
จ้ะสามดอก
สวย ไหน พี่ดอก เห็ดกอแดงสวยๆ อือหือขา นี่อีกสาวเอ
อีกหมู่หนึ่ง สวยงามจ้ะ งามจ้ะ อีกดอกหนึ่งงามเนาะ
จ้ะ
โอ้ยขาเพิ่น
อุ้ยขา
สวยๆเนาะนี่
แม่นจ้ะ
จ้ะ สองดอกงาม
อืม
อืม
อืมสาวเอ
อืม ใหญ่ๆงามๆจ้ะ
จ้ะ มาจ้าสาวเอ ได้เวลาสรุปผลงานของเรากันแล้ว
จ้า
วันนี้เราได้เห็ดอะไรกันบ้าง
อันนี้ก็เห็ดก้อแดงเนาะกับเห็ดตะไคร้กับเห็ดผึ่ง อย่างเห็ดผึ่งเขากำจ้ะ
จ้ะ
เห็ดตะไคร้สิอยู่ทางล่าง
ข้างล่างเนาะ
แม่นอันทางทางนี่ก็เป็นเห็ดละโงกจ้ะ
อื ม ประมาณของวันนี้
จ้า
เห็ดเห็ดกอแดงก็กำลังจะเริ่มออกเนาะ
แม่นเห็ดเห็ดได้สองมือแล้วเห็ดก้อแดงสองมือแล้วเมื่อวานนี่ก็เริ่มพากันได้หลายอยู่
บ่ อืม
สองมือ
โซนนี้
ส่วนนี้ก็เห็ดรวม
เห็ดรวมมุ่นหมดแล้ว
มุนหมดแล้วใส่ถุงจ้ะ
ก็ยังว่าเอากระตามาหน่อยเนาะ
แม่นเอากระตามมาหน่อยๆนึง ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจสิมาหาเห็ด
ไม่คิดว่าจะ เจอเห็ด
หมาน
<laughs> เมน โอเคสาวเอ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ